จะทดสอบ RCBO ของ Nano นะครับ ก็คือต่อ หก แผงอนุกรมแรงดันอยู่ที่ สองร้อย กว่าโวลต์ นะซึ่งเป็นระบบ ดี ซี Direct ที่ ได้ประมาณนี้ถึงจะปลอดภัยกับอุปกรณ์นะครับ ไม่แนะนำให้ over สามร้อย ก็คือด้านไฟบวกนะครับ ก็มาเข้าด้าน L ไฟลบก็มาเข้า N และลบนะครับ ก็ต่อจากโดยตรงเนี้ยมาต่อเข้าปลั๊ก แล้วก็ L นะครับ ด้านออก ก็มาต่อเข้าปลั๊ก อันนี้ก็เป็น ดี ซี ที่แรงดันอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อันนี้ปลั๊กออกมาแล้ว ดี ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ซึ่งผมก็แนะนำแรงดันอยู่ที่ประมาณนี้ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสายฟงสายไฟอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ย ถ้าแรงดันเวอร์ สามสี่ร้อย เนี่ย ผมจะไม่แนะนำนะ ส่วนใครอยากจะใช้แบบไหนก็ไม่ว่ากัน เราจากต่อจากปลั๊กนี้นะครับ ผมก็เอาปลั๊กเนี่ยมาเข้า หัวคัตเอาต์ อันนี้ทดลองนะ สายเปลือยๆอย่าไปคิดมาก แล้วก็เอานะครับ ก็ต่อออกไปเข้าขดลวด เราก็จะจำลองว่าถ้ามันอาร์ค มันจะตัดไหมอ่ามาดูกัน นะครับ มันต้องแปรผันจากอะไรหนึ่งคือแรงดันนะ ไอตัวกันกันดูดเนี่ย ถ้ามาใช้กับ ดี ซี เนี่ย มันจะต้องเอฟเฟกต์เยอะมาก ต้องคิดเยอะนะครับ ก็คือจะต้องแปรผันจาก แรงดัน สอง กระแสนะครับ เพราะว่าไอตัวนี้มีตั้งแต่ หลายแอมป์ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมเลือกที่ หกสิบสาม แอมป์นะครับ เพราะว่าของมีอยู่แค่นี้ เดี๋ยวจะหารุ่นเล็กกว่านี้ แอมป์ต่ำๆมาลองใช้ดู อันนี้เราก็ on นะครับ on โช อ่า เห็นไหมมี arc ด้วย อ่า ไม่แน่น ไม่แน่น กินกระแส ดี ซี อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด ก็ตีซะหก หก สอง สิบสอง ก็ประมาณร่วมพันวัตต์นะครับ กับขดลวดตัวนี้ เริ่มกลิ่นมีกลิ่นหึงแล้ว ร้อนเริ่มร้อน ไอร้อนเริ่มออกนะครับ ก็ ห้าจุดหก แอมป์ เรามา off กันดูว่าตัวนี้จะตัดไหม มีประกายไฟไหมนะครับ เห็นไหมฮะ แชร์เลย ไม่ตัดครับ นะฮะ แชร์เลย แล้วก็ไม่ตัด อ่า โอเคเนาะ แล้วเริ่มไหม้แล้ว ตัวนี้เริ่มไหม้ ก็ถ้าปัดตัวเนี้ย ฉี่แน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่ของ ดี ซี ไม่มีดับอาร์ค เพราะฉะนั้นถ้ามาเผลอตัดตัวเนี้ย ที่กินกระแสพันกว่าวัตต์เนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ที่บอกว่าหนึ่งต้องแปรผันจากถ้าวัตต์น้อยๆ เช่นสวงสว่านนี่โอเค นะ ไม่ไม่ไม่ว่ากันลองดู แต่ถ้าเอามาใช้กับพวกเตาแรงดันเป็นพัน แล้วก็เอ่อโทษทีกำลังเป็นพันวัตต์ แล้วก็ตัวนี้แรงดันขาเข้าแค่ สองร้อย กว่าโวลต์ อันนี้น่าน่าศึกษานะครับ เพราะฉะนั้นลองเล่นกันดูสำหรับระบบ ดี ซี Direct ไม่มีอะไรถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีอะไรผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอะไรก็มาแบ่งปันนะครับ ไม่มีใครรู้มากไปกว่าใคร เราศึกษาหาความรู้ร่วมกัน ขอบคุณที่รับชม